เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ Better Life by TQM ในวันนี้ค่ะ ก็มีอีกหนึ่งตัวช่วยนะคะ ด้านการหาตัวเลือกด้านการทำประกันค่ะ บางครั้งเนี่ยเราจะต้อง search หาข้อมูลมันก็ต้องมาจากหลากหลายแหล่งใช่ไหมคะ มันคงจะดีไม่น้อยคุณผู้ชม ถ้าเราคลิกไปเราหาข้อมูลไป 1 ช่องทางแล้ว เจอข้อมูลที่เราอยากได้แบบรวบรวมมาไว้ให้เราครบจบในหนึ่งเดียวนะคะ ซึ่งทาง TQM เองเขาก็มีข้อมูลที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมค่ะ เป็นการทำข้อมูลในเชิงเปรียบเทียบราคานะคะ ใครที่กำลังมองหาประกันภัยรถยนต์เนี่ยก็ต้องฟังให้ดีๆเลย เพราะว่าทาง TQM เขาบอกว่าเขาได้จัดทำการเปรียบเทียบราคาประกันภัยรถยนต์กว่า 40 บริษัทชั้นนำก็คือรวมมาให้เอาไว้หมดแล้ว พร้อมกับสิทธิที่เป็นโปรโมชั่นซื้อประกันรถยนต์ราคาสุดคุ้ม ซื้อในแบบที่เราสามารถกำหนดเองได้ คืออยากได้ราคาเท่าไหร่ก็ตั้งราคาไปค่ะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหามาให้ว่าแล้วมีโบรกไหนบ้างที่เขาขายราคาประมาณแบบนี้นะคะ ให้ความคุ้มครองแบบครอบคลุมด้วยทำไมต้องเช็คราคาประกันกับ TQM ทาง TQM บอกว่าก็จะทำให้ประหยัดเวลา ค้นหาจากบริษัทประกันได้ในที่เดียวนะคะ แล้วก็ครอบคลุมทุกบริษัททั่วไทยด้วย มีโปรแกรมที่เป็นโปรโมชั่นผ่อนแบบสบายๆ 0% รับส่วนลดที่เป็นเครดิตเงินคืนสูงสุด 6,000 บาท มีรถให้ใช้ระหว่างซ่อม 3 วันฟรี กรณีที่เป็นฝ่ายถูกนะคะ มีศูนย์ประสานงานทั่วประเทศแบบ 90 สาขา ใครกำลังมองหาอยู่ก็ลอง search เข้าไปได้นะคะ ที่เว็บไซต์ www.tqm.co.th หรือจะใช้บริการไปที่ Line แอดของเขาก็ได้นะคะ TQM Insurance Broker ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ